ชมค่ะ วันหยุดแบบนี้คึกคืนกันนิดนึง Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday Happy Birthday to you
To you จุ๊กรูใครอ่ะ
คุณผู้ชมเจมมาจ้าหนุ่มเจมมาของเรานะคะ
อ่า
แต่ว่าเป็นวันเกิดย้อนหลังละกันนะเขาเกิดวันที่ 3 กรกฎาคม แต่เพิ่งเจอกับพี่ๆนักข่าวก็เลยได้มีโอกาสพูดคุยกันหนุ่มเจมเนี่ยบอกปีนี้แฟนสาวพายรินรดาพาไปเลี้ยงข้าว
ค่ะ
พร้อมกับเลือกเค้กรสชาติที่บอกเลยว่าถูกใจเจ้าตัวสุดๆอุ้ยอยากจะรู้เลยชอบรสไหนอ่ะสีชมพูซะด้วย
อืม
งานนี้พี่ๆนักข่าวก็เลยอดถามไม่ได้เธอจ๋าเธอจ๋าเค้กกับน้องพายเนี่ยใครหวานกว่ากัน
เฮ้ย
เจ้าตัวตอบทันทีว่าอ้าวก็ต้องน้องพายสิครับพี่โอ้ยทำเอาคนโสดตายเรียบไปเลยค่ะ
นี่
ไม่แปลกเลยนะชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยนะเป็นคนคลั่งรักแบบต่อเนื่องเขาบอกว่าเป็นคนรักแบบเสมอต้นเสมอปลายหนุ่มเจมส์ถึงก็ยกมือไหว้ขอบคุณแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยคลั่งรักจริงๆครับพี่เพ่ราะว่าดูแลเอาใจใส่น้องเต็มร้อยน้องก็ทำกลับคืนมาเต็มร้อยเหมือนกันแบบนี้ไม่ให้คลั่งรักได้ยังไงแต่พอถามเรื่อง
นี
plan แต่งงานหนุ่มเจมส์ค่ะบอกเลยว่าอ๋อยังไม่มี plan นะครับอยากให้ทุกอย่างเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปครอบครัวคนรอบข้างก็ไม่ได้กดดันครับ
ค่ะ
ผมเองก็ยังไม่อยากไป วางแผนไว้ว่าจะต้องเป็นวันนี้หรือต้องมีตัวเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะที่ผ่านมาผมก็เริ่มrelationship นี้มาแบบไม่ได้คิดไม่ได้ plan ก็คือเมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ใช่เดี๋ยวมันจะมาเองขอให้แบบวันนี้พรุ่งนี้เป็นแบบ consistent อย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ร้อย เราให้เขาร้อยเขาให้เราร้อยตลอดทุกวันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ family ของผมแล้วก็ family ของน้องให้เวลาเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วยครับไม่กดดัน
พ่อแม่ญาติพี่น้องไม่กดดันก็กดดันแต่สื่อมวลชนเนี่ยแหละค่ะ
ถามทุกครั้งเลย
ไม่ใช่อะไรเป็นห่วงถามความแบบคืบหน้าเฉยๆเห็นความรักครั้งนี้มันแบบสุกงอมเหลือเกิน
ใช่ทางเราก็ลุ้นไงใช่ไหม
ใช่ค่ะวันเกิดผ่านไปเรื่องราวดีๆผ่านไป